ใหม่แมกนัมสตรอเบอรี่พานาฟิน
เอ๊ะวันนี้มันติดติดขัดขัดไปหมดเลยเนี่ยมันกระโดดกระดิ้นกระดึกกระตักไงไม่รู้นะ นะฮะเอาแดนเซอร์มาเต้นข้างๆด้วยนี่นะ <laughs> นะ เออนะฮะเออ สำหรับ สาวหลังมอนอนี่บอกว่า มันทำไมกระตึกกระตักตามธรรมชาติหรือไงมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะฮะบางทีมันก็ไม่มีสมาธิไงพวักพวนตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น นะมันทำให้ไม่มีการเอ่อไม่มีสมาธิในการทำงานไงนะฮะก็ได้แฟนเพลงนี่แหละที่ส่งกำลังใจส่งมอบความสุขให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันเนาะนะฮะเออ สวัสดีครับ พูด พิง นะฮะ เดี๋ยวปากจะกินน้ำพริกไม่ได้ <laughs> ผมเป็นผู้จัดรายการเนี่ยจัดรายการทางวิทยุเนี่ยก็ก็ระวังตัวเนาะนะฮะระวังแต่ก็จะมีข่าวสารมาบอกกันตลอดเลยเนี่ยนะฮะสำหรับผู้ที่สัญจรผ่านไปมาบริเวณ สะพานท่ามะขามเนี่ยนะในวันพรุ่งนี้เขาจะปิด สะพานในช่วงเวลาประมาณตีสองตีสามเนี่ยนะฮะประมาณเนี้ยประมาณประมาณนี้นะครับนะ เอ่อเราจะสัญจรไปในช่วงดึกๆนี่ก็พยายามใครที่ฟังรายการอยู่นะฮะบอกต่อด้วยก็แล้วกันเนาะนะเอ่อเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยผมใช้เส้นนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะผมใช้เส้นนี้เป็นหลักเลยนะครับนะเพราะว่าเพราะฉะนั้นเลยต้องต้องหาวิธีว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหนจะเคลื่อนไปทางไหนเคลื่อนมาอย่างไรเอ๊ะพรุ่งนี้ธนวันจะมา แล้วจะมายังไงแต่สะพานไม่เสร็จต้องอ้อมไปสะพานธนาใช่ไหมเอออย่างเราก็จะไปธนานะฮะแล้วก็หรือจะไปข้ามทางสำเรือนอ่าก็ได้นะครับแล้วแต่คือคนพื้นที่ก็จะรู้เส้นทางนะแต่ถ้าคนไม่ รู้เส้นทางเนี่ยมันจะทำให้เสียเวลา นะให้เสียเวลาในการเดินทางนะครับเพราะฉะนั้น การเดินทางบางทีรีบๆเร่งๆเนี่ยอย่างเดินกลุ่มไปบางกระทุ่มเนี่ยที่จะไปโรงพยาบาลรีบๆเร่งๆเนี่ย มันก็ต้องอ้อมนิดหนึ่ง เนาะอ้อมนิดหนึ่งนะครับแล้วก็วิ่งตรงไปได้เลยเนาะนะเดี๋ยวเสร็จแล้วมันก็สะดวกขึ้นละครับ ไปฟังเพลงนี้ครับท่านผู้ฟัง คืนใจให้กันของตั๊กแตนชลดา จากสาวหลังมอนอขอไว้ เข้าสภาวะปกติแล้วล่ะ แต่กลิ่นหมูอบนี่สิมันเตะจมูกโครมมุมโครมเลยเนี่ย
เกิดอะไรกับความ สิ่งดีนี้ ยามเดินด้วยกันก็เดินห่างฉันเหมือนไม่อยากใกล้ เธอทำให้รู้สึกได้ ว่าคบฉันไปด้วยคำว่าทน กัน เพราะคำตอบที่เธอเก็บไว้ เมื่อพร้อมจะไป ช่วยอธิบายกับฉัน ตั้งแต่ตอนไหนที่หัวใจเธอเริ่มไม่มีกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะฉัน หรือเธอนั้นเป็นคนเปลี่ยนใจ ตั้งแต่ตอนไหนที่หัวใจเธอเริ่มไม่มีกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะฉัน หรือเธอนั้น เป็นคนเปลี่ยนใจ มีกัน เป็นคนเปลี่ยนใจ
จบไปอีกหนึ่งผลงานเพลงที่สร้างสรรค์ความสุขความสนุกด้วยรายการ ลูกทุ่งหันษาสาสา โดยดีเจอารมณ์ดีแหลมอินเตอร์เตอร์ <laughs> เข้ามาทักทายกันบ้างสิทาง Facebook Live นะฮะโอ้หัวโตเข้ามาแล้วมาแววมาแววมาแวว นะเออวันนี้ วันเนี้ยนะฮะจริงๆเข้าทาง TikTok นะฮะไลฟ์ทาง TikTok พอไลฟ์ไปแล้วปรากฏว่าไปกดเชิญใครก็ไม่รู้เขาเข้ามาโอ้โหเข้ามาพูดมาคุยในรายการได้อะมันเนี่ยมันก็เป็นที่เรารู้กันว่าเออเรา ไอคนที่ไม่เป็นอ่ะมันก็ไปกดสุ่มสุ่มห้าไปไหนเมื่อกี้ไป จันทบุรีเนี่ยนะเมื่อกี้ไปไหนเราไปอะไรก็ไม่รู้เราก็กำลังจัดรายการอยู่เราพะวักพะวนอีทีเนี้ยเชิญเข้ามาแล้วก็เชิญเขาออกไม่ได้ เขาก็ไม่ไล่เราด้วยนะนะฮะเห็นเราหน้าตาดีเนี่ยโอ้โหนะไอเราก็บังเอิญไปกดตะกิดเขาอะไรเงี้ยเหมือนกับเชิญโอโต้อะนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราก็เชิญไปหมดเลยเขาก็แนะนำว่าการใช้การไลฟ์ยังไงยังไงเราก็ไม่เป็นด้วยนะฮะก็ขอบคุณด้วยที่เอ่อเป็นครูบาอาจารย์เรานะก็ยังต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะเห็นอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยบางคนก็ไม่กล้าสอน อ่ะจริงๆนะฮะ เนี่ยบางทีผมต้องเรียนรู้จากบรรดาเด็กๆอ่ะ นะว่าเอ่อการทำโน่นนี่นั่นยังไงคือรุ่นใหม่เนี่ยก็ไม่กล้าสอนผม อ่ะจริงๆนะฮะเขาเห็นเราอายุเยอะแล้วเนี่ย หนึ่ง มันมีมีแรงต้านในการ ในการที่จะสอน นะหมายถึงว่าคนรับอ่ะไม่ค่อยจะรับ นะ แต่ผมเองอะรับได้หมด นะผมรับได้หมดเลย นะครับ แต่จะทำตามหรือไม่ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง นะฮะ เพราะเวลาผมไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย เอ่อเวลาไป อบรมเนี่ย ผมก็จะ รับตามที่เขาอบรมมาแต่จะทำตามหรือไม่นั้นก็เอ่อก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของตัวเราเองไงนะฮะคือเราต้องทำน้ำ อะไรนะทำตัวเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วสามารถที่จะเติมเข้ามาได้ตลอด นะสามารถที่จะเติมเข้ามาได้ตลอดคือมันไม่มีเต็ม นะฮะถ้าคนเราทำมีความรู้เหมือนน้ำเต็มแก้วแล้วเนี่ยเขาจะไม่บอกอะไรแล้ว นะฮะ บางทีเออรู้แล้วแต่ทำไมไม่บอกอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่บางทีก็ไม่รู้จริงๆนะอย่างเรื่องรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย นะใหม่ๆที่เข้ามาเลยเนี่ยนะท่านผู้ฟัง นะฮะเราใช้ชีวิตปัจจุบันเนี่ย เรายังอาศัยจากพ่อแม่ที่เขาสั่งเขาสอนมาอบรมมา เราก็จะรู้จากคำบอกกล่าวบอกเล่า ในสิ่งที่พ่อแม่สอนมา ส่วนการดำรงชีวิตปัจจุบันเนี่ยมัน ต้อง อาศัยตัวเราเองแล้วเพราะว่าพ่อแม่ไม่อยู่แล้ว ไม่มีใครมาประคับประคองแล้ว เราต่อไปเราก็จะประคับประคองลูกเท่านั้นเอง นะเราก็สืบทอดต่อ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 กันไป บางคนก็จะใช้โทรศัพท์ในเลี้ยงลูก นะไม่ไม่รู้อะไรก็เปิด Google ไม่รู้อะไรก็เปิด YouTube นะเพราะฉะนั้น ทุกอย่างมาจากโทรศัพท์ เราก็จะโดนปลูกฝังมาได้ง่าย อ้าวจริงๆนะ นะฮะถ้าเราชอบเรื่องใดแล้วเนี่ยเราเราต้นตอเราเราเราดูซิ ว่าต้นตอที่มาจริงๆเนี่ย มาจากไหนเราก็ไม่รู้ ไอ้คนก็แชร์ต่อๆกันมาเราก็ไปเปิดดู เออมันต้องอย่างนี้ละมั้งนะฮะเนี่ยอันนี้เขาบอกมาอย่างเงี้ยก็เลยเชื่อ นะเพราะว่าทางช่องทางทางโทรศัพท์มันไม่มีการกลั่นกรองเหมือนทางทีวีทีวีเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมข่าวสารอะไรไม่มีการกลั่นกรองเหมือนเมื่อก่อนละ นะฮะ สามารถที่จะเปิดกันได้หมดเลยอิสระกันมากมายนักนะชีวิตการ ผู้คนสังคมมันก็เลยเปลี่ยนไปโอ้ยทำไมบ่นจังเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเครียดนะไปฟังดีกว่าครับเพลง มาแล้วรักน้องจนเป็นลม เพชรโพธาราม
ถ้าน้องไม่ช่วยชีวิตคงมวยแน่แม่ตาคม หลงรักน้องจะเป็นลมจะหายาดม ที่ไหน รักขึ้นสมองเพราะพี่รักน้อง จับใจ ขอแก้มพี่ก่อนจะได้ไหม ให้พี่เอาไปดมแทนยา ถ้าน้องไม่ช่วยชีวิตคงมวยแน่แม่คนดี หากได้ดมแก้มสักหนึ่งที อาการของพี่คงดีเชียวนา ช่วยหน่อยเถิดน้องเอียงแก้มทั้งสองเข้ามา จะตายอยู่แล้วแม่คุณจ้า เพราะพี่ไม่มี ยาดม โอ้ยเป็นลมจนตาลาย ลมรักน้องมันช่างร้ายรักน้องจนกลายมาเป็นลม ตัวพี่คงตายหากน้องไม่ให้แก้มพี่ดมโอ้ยช่วยพี่หน่อยนะเอวกลม ขอแก้มพี่ดม สักที หอมแก้มไม่ได้พี่ต้องตายแน่ แม่คุณเอ๋ยขอร้องน้องยังทำนิ่งเฉยใจดำจังเลย คนดี